ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ พบกับเขยอุดรคนชัยภูมิอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ มาคุยกันเรื่องอ้อยอีกครั้งนะครับเนาะ หลังจากที่ผมยุ่งๆอยู่ ช่วงนี้ก็ทำการเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ช่วงนี้ยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไป บางวันก็ไม่ได้ทำคลิปครับ บางวันก็บางครั้งก็อาจจะตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆเกษตรกรช้าไปหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับนะ ช่วงนี้กำลังยุ่งอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอ่อ ที่เราเกริ่นไปหัวข้อไว้นะครับ ปลูกอ้อยกี่ไร่ถึงจะได้เงินหนึ่งแสนถึงจะได้เงินแสนนะครับ พูดกันง่ายๆเลยนะครับ สำหรับค่าอ้อยปีนี้ก็ก็ถือว่า ก็เข้าข่ายในในเชิงเชิงดีขึ้นนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ดูราคาอ้อย ก็อาจจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับเนาะ <laughs> สำหรับปีนี้ก็ แต่บางปีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมขายเนี่ยผมก็ปลูกอ้อยนะครับ ผมปลูกอยู่สี่ไร่ ผมนะครับผมปลูกอยู่สี่ไร่นะครับ ผมก็ได้ ตกไปแล้วเป็นเงินสามหมื่นกว่าบาทเองนะครับ ตอนนั้นนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องราคาค่าปลูกอ้อยนะครับ ค่างบประมาณการปลูกนะเราปลูกหนึ่งไร่เราจะใช้งบประมาณทั้งหมดไปเท่าไหร่นะครับ มาคุยกันในราคาที่คร่าวๆนะครับราคาอาจจะบวกลบเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดคำนวณไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องนี่ปลูกไปใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับสำหรับของผมนั้นจะมีครั้งที่หนึ่งก็คือไถผานสามไถผานบุกเบิกนะครับ ในราคาไร่ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนอันที่สองคือว่าไถผานควรนะครับ ผานเจ็ดนั่นเองนะครับ ไร่ละ สี่ร้อย บาทนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ต่อมาก็คือพันอ้อยนะครับ หนึ่งไร่ของผมจะใช้อยู่ อ้อยประมาณ เจ็ดสิบ มัดนะครับ มัดละ สิบห้า ลำนะครับ ตกไปมัดละ สิบห้า บาทนะครับ ซื้อตามญาติพี่น้องนะครับ มันถึงจะได้ราคานี้ครับ <laughs> ผมใช้มาเยอะก็เลยขอไปแบ่งซื้อจากเขานะครับ มัดละ สิบห้า บาท ใช้ เจ็ดสิบ มัดก็ตกเป็นเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ต่อมาก็คือ ปุ๋ยปลูกหนึ่งกระสอบนะครับ เราใช้สูตรที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเคยซื้อกระสอบละ สี่ร้อย เองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า ห้าร้อย บาทเนี่ยประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือค่าปลูก ค่ารถมาปลูกอ้อยนะครับ หนึ่งไร่เขาก็คิด เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ แถวบ้านผมนะครับ บ้านพ่อแม่พี่น้อง คิดยังไงนะครับ ไร่ละเท่าไหร่ สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองคำนวณมาพร้อมๆกันเลยนะครับว่าของพ่อแม่พี่น้องนั่นนะ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ แล้วเราได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับลองคิดดูนะครับ ลองคิดบัญชีดูนะครับไม่งั้นพ่อแม่พี่น้องก็ไม่รู้นะครับว่าได้ ปลูกมีแต่ปลูกแต่ปลูกไม่คิดดูสักทีไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับลองคิดดูนะครับ พ่อแม่จะรู้นะถ้ามันไม่ได้เราก็หันไปปลูกพืชอย่างอื่นบ้างนะครับ แล้วก็ปลูกอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดดูคิดไปตามๆ ไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ผมรวมทั้งหมดค่าไถค่าพันอ้อยค่าปุ๋ยค่ารถปลูกรวมแล้วหนึ่งไร่ผมใช้งบประมาณไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของพ่อแม่พี่น้อง คิดได้เท่าไหร่นะครับมาพูดคุยกันนะครับ แล้วสมมติว่า ถ้าอ้อยเราได้สิบตันต่อหนึ่งไร่ ถ้าเราขายได้ไร่ไอ้ตันละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย หนึ่งไร่เราได้สิบตันนะสมมุตินะครับ ก็จะได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เรามาลบค่าเราลงทุนไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราจะเหลือแค่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งไร่นะครับอันนี้อันนี้แค่เราแค่คิดแค่ค่าปลูกตอนแรกนะครับไม่รวมค่าที่จะมาใส่ปุ๋ยรอบที่สองอีกนะครับบางท่าน จ้างเขามา ทำรุ่นอีกนะครับเอาหญ้ากบปุ๋ยอีกนะครับมันก็ต้องไปเพิ่มไปอีกนะครับมันไม่อยู่แค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ผมคิดแค่ ขั้นตอนแรกเท่านั้นครับเพื่อว่าจบสำหรับสำหรับคนที่อาจจะใส่ครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ลองคิดดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง คิดได้เหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าเยอะกว่าผมก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางไหนปลูกไร่ละเท่าไหร่ก็พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับเผื่อจะได้นำคลิป ดีๆคลิปใหม่ๆมาลงสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับ สำหรับท่านที่กดติดตาม เขยอุดรมาแล้วหรือว่ากำลังจะกดติดตามใหม่ อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้รวยๆอย่าเจ็บอย่าจน ให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ <laughs> สำหรับคำพูดจาวาจาใดที่ไม่ถูกไม่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะครับก็หวังว่าปีนี้ก็เป็นคงจะเป็นปีเงินปีทองให้กับ ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับหวังว่าจะได้ เงินมีเงินมีทอง เป็นเงินล้านเป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกท่านนะครับหรือว่าท่านใดที่มีเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน ภายในปีนี้กันทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้รวยๆ ได้รับของขวัญปีใหม่กันทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ